โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ออกหน่วยตรวจสุขภาพประจำปีให้กับเจ้าหน้าที่ และพนักงานประจำภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต นำโดยเจ้าหน้าที่บุคลากรทางด้านการแพทย์โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ร่วมออกหน่วยตรวจสุขภาพประจำปี 2567 ให้กับเจ้าหน้าที่ และพนักงานประจำภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดภูเก็ตจำนวน 35 คน โดยมีรายงานการตรวจดังต่อไปนี้ ได้แก่ ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ตรวจปัสสาวะอย่างสมบูรณ์ ตรวจอุจจาระทั่วไป ตรวจหาเลือดในอุจจาระ ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด ตรวจระดับกรดยูริกในเลือด ตรวจระดับไขมันคอเลสเตอรอล ตรวจระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ ตรวจการทำงานของไต ตรวจการทำงานของตับ
เดือนละ เดือนนี้น้อยกว่า หนึ่งครั้งต่อเดือนคิดว่าถัวเฉลี่ย ไม่มี
ตรวจภายใน ตรวจมะเร็งปากมดลูก การตรวจเอ็กซเรย์ปอด และการตรวจตาบอดสี โดยทางโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ได้จัดให้มีขั้นตอนการรับบริการดังนี้ 1. รับบัตรคิว 2. ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง 3. วัดความดันโลหิต 4. ลงทะเบียน 5. ซักประวัติ 6. เจาะเลือด
ยืมหน่อยอะ
7. ส่งอุจจาระปัสสาวะ 8. เอ็กซเรย์ปอด
เท้าใส่เอวต่ำๆต่ำๆเดี๋ยวติดคอประตูไหลลงด้านใน มีการตั้งครรภ์ไหม หายใจเข้าเลยสูดลึกๆให้สูดกลั้นไว้นะครับหนึ่ง สอง หายใจปกติได้เลยครับยืนปกติได้เลยสักครู่นะ
และ 9. ตรวจตาบอดสี
16 วันดูยาก18 13
สำหรับหน่วยงานภาครัฐเอกชนใดที่สนใจการบริการสุขภาพเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เรายินดีพร้อมให้บริการออกไปบริการยังสถานประกอบการ ในโรงงาน สำนักงาน หรือสถานที่ที่ท่านกำหนด โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และนัดหมายเพื่อติดต่อตรวจสุขภาพได้ที่ โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต โทร 076 358 888